เมื่อเอ่ยชื่อพันท้ายนรสิงห์ เชื่อว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่คงรู้เรื่องของบุคคลท่านนี้มาบ้าง จากหนังสืออ่านนอกตำรา เนื่องเพราะวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ที่ประวัติศาสตร์ไทยต้องจารึกถึงความซื่อสัตย์ของมหาบุรุษผู้องอาจ อันมีนามว่าพันท้ายนรสิงห์ ชื่อของพันท้ายนรสิงห์ถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ และในหัวใจคนไทยมากว่า สามร้อย ปี ในฐานะที่เป็นบุคคลผู้ยึดมั่นในความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ เคร่งครัดต่อกฎบ้านกบินเมืองยิ่งชีพของตน หากแต่ในวันนี้คนในยุคสมัยใหม่กลับคลายความยึดมั่นศรัทธาต่อเกียรติภูมินั้น กระแสวัฒนธรรมต่างชาติและค่านิยมสมัยใหม่ ได้หลั่งไหลเข้ามาทับถมสิ่งที่เป็นคุณงามความดี และวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษ ให้เลือนลางลงอย่างน่าใจหาย เช่นเดียวกับเรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ บุรุษผู้มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เมื่อครั้งอดีต แต่วันนี้ชื่อของท่านกลับไม่ได้ถูกเอ่ยถึงอย่างที่ควรจะเป็น ท่ามกลางกระแสค่านิยมสมัยใหม่ ผู้คนหลงไหลได้ปลื้มกับดารานักร้องต่างชาติ มีเยาวชนกลุ่มหนึ่งจากโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย รวมตัวกันเพื่อทำโครงการยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ในหัวข้อ พันท้ายนรสิงห์ในโลกทัศน์ของคนตำบลพันท้ายนรสิงห์ ด้วยความภาคภูมิใจและอยากเผยแพร่วีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของพันท้ายนรสิงห์ให้ผู้คนได้รับรู้และชื่นชม
โดยส่วนตัวแล้วมีความชื่นชอบในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอยู่แล้ว จึงได้รับความรู้ว่าพ่อพันท้ายเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญในท้องถิ่น เป็นบุคคลตัวอย่างที่ในเรื่องของความซื่อสัตย์ แล้วก็เป็นผู้ที่รักษากฎมนเทียนบานยิ่งชีวิตยิ่งชีพของท่านนะคะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้หนูเนี่ยอยากสนใจที่จะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของท่านนะคะ
เรื่องพันท้ายนรสิงห์เป็น เป็นเอ่อเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดสมุทรสาครนะคะได้ทำแบบความดีไว้มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังเงี้ยค่ะ
พันท้ายนรสิงห์เป็นบุคคลสำคัญมีคุณงามความดีอะครับ เรื่องความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยครับเกี่ยวกับ กฎหมายบ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากศึกษาเผื่อที่จะได้ให้คนอื่นๆวัยรุ่นคนอื่นๆได้รู้เหมือนกับที่ผมรู้อะครับ
พ่อพันท้ายนั้นท่านมีชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์จึงต้องการที่จะศึกษาหาข้อมูล เพื่อจะได้นำมาเผยแพร่กับสังคมค่ะ
จากการค้นคว้าหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตและหนังสือบวกกับข้อมูลที่ได้จากบุคคลต่างๆ ทำให้เด็กๆได้ทราบข้อมูลเพิ่มขึ้นว่า ราวปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งหนึ่ง เมื่อพระเจ้าเสือทรงเสด็จประพาสต้นด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัย มาตามลำคลองโคกขาม แม้คลองจะคดเคี้ยวและกระแสน้ำจะเชี่ยวกราก พันท้ายนรสิงห์ก็สามารถที่จะบังคับเรือให้ผ่านพ้นไปได้ แต่พันท้ายนรสิงห์ได้รับทราบมาว่า มีกบฏได้วางแผนดักทำร้ายพระเจ้าเสือระหว่างทาง พันท้ายนรสิงห์จึงคัดท้ายเรือเข้าพุ่งชนกับต้นไม้ จนหัวเรือหัก ตามกฎมนเทียนบาน ผู้ใดทำหัวเรือพระที่นั่งหักจะต้องถูกประหาร ถึงแม้พระเจ้าเสือจะทรงพระราชทานอภัยโทษให้ แต่พันท้ายนรสิงห์ยืนกรานให้ประหารตนตามกฎเพื่อมิให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้อื่น ต่อมาเมื่อพระเจ้าเสือทรงทราบความจริงเรื่องการซุ่มโจมตีของกบฏ จึงทรงโปรดให้บันทึกเรื่องราวความซื่อสัตย์และจงรักภักดีของพันท้ายนรสิงห์ไว้ในพงศาวดาร แม้เรื่องราวจะผ่านไปหลายร้อยปี แต่ด้วยคุณงามความดีที่ได้สร้างไว้ ชื่อของพันท้ายนรสิงห์จึงไม่เคยเลือนหายไปกับสายน้ำแห่งคลองโคกขาม ตรงกันข้าม ชื่อของพันท้ายนรสิงห์กลับฝังลงในหัวใจของชาวไทย โดยเฉพาะกับชาวสมุทรสาคร
โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียน ได้เรียนรู้จากศูนย์การเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยการทำวิจัยห้าบทกอบกับได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยมหิดล ที่ให้ทุนในการสนับสนุนในครั้งนี้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวโรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัย ต้องการให้นักเรียนปัจจุบัน ได้สืบค้นภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาดีๆให้สืบสานต่อไป จึงได้สนับสนุนให้ทำ โครงงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องพันท้ายนรสิงห์ในทัศนะของคนพันท้าย สำหรับคนสมุทรสาครนั้น เราเน้น เรื่องความซื่อสัตย์เป็นหลัก ซึ่ง เราได้ยึดเอาเป็นส่วนหนึ่งของคำคำขวัญของจังหวัดว่าเป็นเมืองประวัติศาสตร์โดยยึดเอา ความซื่อสัตย์ของพันท้ายนรสิงห์เป็นหลักในการปลูกฝังและอบรมสั่งสอนนักเรียนหรือเยาวชนของคนสมุทรสาครครับ เราคิดว่าการที่ปลูกฝังให้เยาวชนเนี่ย มีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูต่อบ้านเมือง จะช่วยให้นักเรียนนั้น ได้มีโอกาส รักแผ่นดินเกิด และที่สำคัญก็จะมีนิสัยที่ติดตัวไป ทำให้เป็นคนดีของสังคมในอนาคตได้แบบยั่งยืน
คือถึงแม้ว่า หลายคนอาจจะลืมเลือนพ่อพันท้ายนรสิงห์ไปแล้ว แต่ก็ยังมี กลุ่มคนเล็กๆอย่างพวกฉันเนี่ยค่ะที่แบบว่า ยังสามารถทำให้คนอื่นรู้ว่าพ่อบรรทัดนรสิงห์คือใครทำความดียังไงอะค่ะ
การที่ได้มาทำงานวิจัยครั้งนี้นะคะก็ทำให้มีความประทับใจมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทำให้เราได้ออกมาศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้พบปะเจอผู้คนมากมาย ได้มีการพูดคุย มีการสื่อสาร ก็ทำให้เหมือนเปิดโลกกว้างของเรามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ประสบการณ์ในการทำงานวิจัยแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของท่านพันท้ายที่น่าชื่นชมค่ะ
อาจจะเหนื่อยไปบ้าง แต่ก็มีความสุขกับการทำงาน มีการร่วมกันทำงานภายในกลุ่ม เกิดความสามัคคีทุกอย่าง แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าความซื่อสัตย์เป็นยังไง
เรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์เป็นที่ยกย่อง และเป็นแม่แบบที่สมควรเอาเยี่ยงอย่าง จนถูกนำมาสร้างทั้งในรูปแบบของภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี แต่เมื่อกาลเวลาล่วงเลยผ่านมาจนถึงนาทีนี้ คนรุ่นใหม่ที่เกิดในสังคมที่บริโภคเทคโนโลยี การเปิดรับสื่อมีมาก จนกระทั่งทำให้ผู้คนต่างหลงไหล และคล้อยตามวัฒนธรรมต่างชาติ เรื่องที่น่าเศร้าก็คือ เยาวชนยุคใหม่สนใจและรู้ในเรื่องราวของดารานักร้องต่างชาติ มากกว่าเรื่องราวของวีรบุรุษ ผู้เป็นแบบอย่างอันน่าภาคภูมิใจของคนไทย และเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาติไทย
ส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้ก็จะไม่ค่อยรู้จักพ่อพันท้ายแล้วอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากเด็กรุ่นหลังๆนี่ก็จะไปสนใจกับเทคโนโลยีกับตะวันตกเกาหลีกันมากเกินไปค่ะ ไม่ค่อยจะสนใจประวัติศาสตร์แล้วค่ะ
สังคมเราอะค่ะมันเปลี่ยนไปมากอะค่ะ บุคคลประวัติศาสตร์เนี้ยเด็กก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วจะไปนิยมค่าของต่างประเทศมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ไม่มีการศึกษาเรื่องนี้
เรารับวัฒนธรรมของชาติอื่นมามากเกินไปทำให้ว่า เด็กนั้นไปสนใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาติอื่น แล้วก็ ลืมสิ่งดีๆงามๆที่บรรพบุรุษเราเลยเคยทำไว้ค่ะ
สื่อต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยให้ความสนใจเกี่ยวกับ วีรบุรุษในประวัติศาสตร์ไทยมากมายค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นละครรายการทีวีต่างๆ ซึ่งอาจจะทำให้ความดึงดูดความสนใจของเด็กๆไป
อย่างไรก็ตาม แม้สังคมจะแปรเปลี่ยนไป แต่สำหรับชาวสมุทรสาคร โดยเฉพาะคนตำบลพันท้ายนรสิงห์ยังคงสืบทอดความเชื่อมั่นต่อพันท้ายนรสิงห์ให้เป็นบุคคลแห่งตำนาน ที่จะดำเนินรอยชีวิตตามเยี่ยงอย่าง ด้วยความภาคภูมิใจในรากเหง้าของบรรพชน
ในความรู้สึกส่วนตัวของผม ผมมีความผูกพันอยู่กับ พันท้ายนรสิงห์ค่อนข้างที่จะมาก ท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตซื่อตรงต่อหน้าที่เคารพในกฎหมาย รักสถาบันครอบครัว เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงโดนใจของเราว่าพันท้ายนรสิงห์นี่แหละคือต้นแบบของของเรานะครับที่เราจะ เอาเป็นตัวอย่างนะครับและ และพร้อมกับที่เราจะนำเผยแพร่ไปให้กับบุคคลอื่นได้เข้าใจ ใน แนวทางที่พันท้ายนรสิงห์ท่านได้ยึดถือปฏิบัติมา เพราะเราถือว่าท่านพ่อพันท้ายนรสิงห์คือ ต้นแบบของคนไทย ที่หาได้ยากยิ่ง นะครับในสมัยนี้หรือว่าในสมัย โบราณ พวกเราที่เป็นเยาวชนของชาตินะครับ ก็ควรที่จะยึดถือแนวทางสิ่งที่ดีงามที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างสมกันเอาไว้นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์นะครับเอาไว้ให้มากๆครับ
ท่ามกลางกระแสสังคมที่จิตใจของผู้คนขับเคลื่อนด้วยเงิน อย่างน้อยที่สุด เยาวชนผู้มีศรัทธาต่อบรรพบุรุษกลุ่มนี้ ยังเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่พร้อมจะเติบโต กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ แม้กระแสวัฒนธรรมต่างชาติจะพัดโหมเท่าใด ก็ไม่อาจสั่นคลอนความเชื่อมั่นและศรัทธาได้ เพราะรากเหง้าแห่งประวัติศาสตร์ ได้หยั่งรากฝังลึกลงในใจของพวกเด็กๆแล้ว
ก็ผมเป็นตัวแทนจากยุววิจัยครับ อยากจะมาสัมภาษณ์คุณน้านิดนึงครับ ส่วนใหญ่คุณน้ามานี่จะมา เรื่องอะไรบ้างครับ
อืมก็อยากมาดู
ก็เลยมาดูที่นี่
ค่ะ
อยากให้ลูกมาดู ความซื่อสัตย์ของท่าน เรื่องการงานที่ว่าท่านทำผิดแล้วท่านต้องยอมรับผิด
พี่รู้จักพันท้ายนรสิงห์ได้ยังไงคะ
อ่านตามประวัติศาสตร์ครับ
แล้วแล้วที่มานี่คือมีความศรัทธาในเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องความซื่อสัตย์ครับ
ส่วนใหญ่พี่มาที่ศาลพันท้ายนรสิงห์อะครับ พี่จะมาขออะไรครับ
ก็พวกเกี่ยวกับโชคลาภขอเกี่ยวกับการทำงานให้ชีวิตราบรื่นครับ
เคยดูหนังเรื่องเก่าๆเป็นที่เคารพนับถือ ตรงไปตรงมานะฮะ ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวก็เลยต้องมาสักการะ บางทีจะได้มีโชคมีลาภที่ทำงาน จะได้ก้าวหน้าไปอะไรพวกนี้อยู่เย็นเป็นสุข ครับผม
หากสังคมไทยปลูกฝังสิ่งที่ดีให้กับเยาวชน ทั้งภูมิปัญญา ขนบธรรมเนียมประเพณี รวมถึงวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษ ก็จะช่วยหล่อหลอมกล่อมเกลาเยาวชน ให้เกิดความรักในแผ่นดินเกิด และพร้อมที่จะมุ่งมั่นพัฒนาบ้านเกิดของพวกเขาให้มั่นคงและยั่งยืนสืบไป
พอได้มาทำงานวิจัยก็รู้สึกภูมิใจ ว่าท่านแบบยึดมั่นในกฎอะไรเงี้ยครับเป็นตัวอย่างของผมอะครับว่า ให้มีคุณงามความดี ประจำตัวครับ
ท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากอะค่ะ แม้แต่ชีวิตของตัวเองอะค่ะ ท่านยังสละให้กับกฎ บ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ท่านไม่ใช่คนเห็นแก่ตัว
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่มีบรรพบุรุษที่ได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อความซื่อสัตย์ความจงรักภักดี ความ เอ่อรักษากฎหมายกฎระเบียบของบ้านเมืองค่ะ
ประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยก็คือการศึกษารากเหง้าภูมิปัญญาของท้องถิ่นของเรา สิ่งดีๆงามๆที่บรรพบุรุษไทยเราเนี่ยสะสมเอาไว้เนี่ยมีมากมาย ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่ผ่านมาแล้วและผ่านเลยไป แต่ประวัติศาสตร์เนี่ยแหละคือฐานรากฐานของบรรพบุรุษของไทย เป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังยั่งยืน สิ่งที่เราศึกษาประวัติศาสตร์ก็คือความภาคภูมิใจนะตระหนักถึงความเสียสละของบรรพบุรุษ ตัวอย่างดีๆงามๆของบุคคลสำคัญในอดีต ซึ่งเห็นแก่ สิ่งที่เรียกว่า คุณค่าที่มีมากกว่าเงินทอง ขณะที่โลกปัจจุบันเราเนี่ยเราจะมองเห็นเงินทองเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าเกียรติ ชื่อเสียงและความซื่อสัตย์ความจงรักภักดี บุคคลในอดีตเป็นบุคคลตัวอย่าง ซึ่งเราควรจะต้องยกย่องนับถือและเลือกใช้ให้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้
ผมคิดว่าประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าคนไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ เราจะไม่รู้จุดอ่อนจุดแข็ง และไม่มีโอกาสที่จะนำไปพัฒนาประเทศ แบบยั่งยืนให้รวดเร็วได้ เพราะในวิชาประวัติศาสตร์นั้นจะสอนให้จุดรู้จุดอ่อนจุดแข็ง รู้สิ่งที่ดีและไม่ดี และถ้าเยาวชนเรียนรู้ประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้น ผมมั่นใจว่าการพัฒนาประเทศเนี่ย จะพัฒนาได้เร็วขึ้นและก็ยั่งยืนมากขึ้นครับ